แกะของขวัญกันนะคะ ของขวัญ
ของขวัญวันเกิดครบสิบขวบนะคะ
ใช่ เออไม่นะ เซ็นทรัลอันนี้เซ็นทรัลหอเหรอ
ใช่สิคะ
มันมีให้เซ็นทรัลหอ
ใช่แล้ว
อันนี้เราจะเปิดแบบไม่ดู ไม่สิ
คิดว่าเป็นอะไรอะ ลองเขย่าสิอะ ลองเดา เดาว่าไง
หมอนเหรอ
ไม่ใช่
เอากรรไกรก่อน นี่แอร์สี่ล่ะ
อ่ะลองดู
ไม่ใช่ ผ้าห่ม
ไม่ใช่
ตุ๊กตา
ไม่ใช่
เอาไปเลย
อ่ะ ลองดู
โอ้ยน่ารัก นุ่มมาก นุ่มมาก โอ้ย เท่าไหร่ อะไรกระเป๋าเหรอ
ชอบไหม
ชอบ โอ้ ติดได้
เดี๋ยวมีปรับสายให้ไหมลูก เหมือนได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อกี้นะ ได้ยินไหม
ได้ยิน
จากหนูเหรอ
ไม่ใช่
จากทางโน้น
ของป๊าป๊า
บัดโท
คืออะไร
ชอบไหมล่ะ
ชอบ
ชอบเนาะ
ทำไมถึงเลือกอันนี้
ก็น่ารักดีอ่ะ เรียบเรียบเรียบหรู วัยรุ่น
โอ้ย
น่ารักนะ
น่ารัก ไม่
โอเคไหม
ยัง
ขอบคุณค่ะ ใช่ไหมลูก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะป๊าป๊า
ห้อยได้ด้วย
ต้องหาอะไรมาต่อมันจะได้แบบ ใช่ไหมคะ เวลาคล้องมันจะได้แบบยาวมาหน่อยอะ แต่น่ารักเนาะ
แล้วก็ไม่มี
ค่ะ ดูคาเทอร์ดิ นนนน
อ่ะ
ไปเลย พี่อลินไป ไล่มาเลยลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะ